ขอต้อนรับคุณผู้ชมและน้องๆทั้ง สิบ คนจากรายการ The Camp ค่ายหรรษา สู่เกาะช้างจังหวัดตราด เกาะที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศไทย รองจากเกาะภูเก็ต มาเกาะช้างกิจกรรมก็ต้องเกี่ยวกับทะเล นอนหาดทรายสบายสบาย ฮ่าชิลมากๆ
ผิดค่ะ ขึ้นชื่อว่า The Camp ค่ายหรรษาจะนอนเล่นหาดทรายก็คงไม่ใช่ อุ๋ยรับรองว่ากิจกรรมในแคมป์เกาะช้างตะลุยเล่นเรียนรู้เพื่ออยู่อย่างยั่งยืน เป็นกิจกรรมที่บางครั้งคนเกาะช้างเองอาจจะยังไม่เคยทำ ถ้าพร้อมแล้วจะรออะไรคะ เริ่มกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ ไปค่ะพี่เต้
บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีพวกต้นไม้ที่เป็นอาหารของนก แล้วก็เป็นอาหารภัตตาคารของนกเงือกเลยทำให้แบบนกเงือกเนี่ยอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะหัวหน้า
ใช่ครับ ที่เราเห็นนะครับ ข้างหลังนู้นนะครับ ต้นเสาล้างผลของเขาก็เป็นอาหารนกเงือกเช่นเดียวกันนะครับ ก็มันจะมีเยอะอยู่ตามตามแนวขอบป่า ตัวในในป่าจริงๆจะไม่ค่อยมีนะครับ
โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าที่เกาะช้างมีจุดเช็คอินลับแบบนี้ด้วย
ระวังลื่นนะลูก
เส้นทางเริ่มยากขึ้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่น้องๆไม่หวั่น เพราะระหว่างทางพี่เจ้าหน้าที่ก็สอดแทรกความรู้อยู่ตลอด
อันนี้เขาเขาตายแล้วนะครับ
อันนั้นตัวอะไรอะคะพี่
ภูเขาครับ
ปู เขาปูเขาอ๋อ
ภูเขา ครับ ก็คือเป็นหนึ่งในอาหารของนกเงือกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนกเงือกเวลาเวลาเขาเลี้ยงลูกเนี่ยเวลาลูกเขาจะโตเนี่ยเขาต้องการพวกโปรตีนพวกแคลเซียม
ค่ะ ค่ะ
เยอะๆนะครับเขาก็จะลงมาหาอาหารที่เป็นพวกที่มีโปรตีนเยอะๆก็อย่างเช่นปูเนี่ยมีทั้งโปรตีนทั้งแคลเซียมเลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีพวก นกหนูแมลงตัวเล็กๆสัตว์เลื้อยคลานประเภทงูอะไรพวกนี้เขาก็จับด้วยเหมือนกัน
อ๋อเขาก็ก็จะลงมาแบบตามพื้นดินอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็ลงมาหาเลยครับโดยส่วนตัวเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ว่ากินเองแบบประมาณนั้นนะเขาก็จะเอาไปให้ลูกเขากิน โอเคครับไปต่อเนาะ
อ่าต่อ
สุดขอบฟ้ากว้างไกลตะวันชี้ทางให้เราไปไปไปหาตัวเองให้เจอ อาจมีจอมยุทธแอบในตัวฉันอาจมีฮีโร่อยู่ในเธอที่รอวันจะเผยตัวตนออกมา ลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป
เดินต่ออีกนิดหน่อยก็มาถึงจุดที่เรียกว่าน้ำตกคีรีเพชร ตรงที่เรายืนอยู่นะคะเป็นน้ำตกชั้นที่หนึ่งจากทั้งหมดเจ็ดชั้น ซึ่งหากต้องการจะขึ้นไปด้านบน อาจจะต้องใช้เวลาเป็นวัน ประกอบกับการประเมินร่างกายด้วยช่วงวัยของน้องที่ยังไม่ได้ เพราะเส้นทางนั้นมีความชันและลื่น รวมถึงเวลาไม่พอ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็เลยให้อยู่กันที่ชั้นหนึ่งค่ะ
และพี่อุ๋ยรู้หรือเปล่าว่าน้ำตกที่นี่ยังเป็นต้นน้ำในการผลิตน้ำประปาภูเขาให้คนที่เกาะช้างด้วยนะ
นี่คือวิถีชุมชนของคนอยู่กับป่านะครับซึ่งพาอาศัยกันนะครับชุมชนก็ขออาศัยน้ำจากป่าเพื่อไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าให้มันยังคงอยู่เพื่อให้มีน้ำใช้อันอันนี้คือ คือสิ่งสำคัญนะครับของของชุมชนที่นี่
นอกจากเรื่องของความสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วนะคะ ประเด็นสำคัญที่พี่ๆเจ้าหน้าที่พามาที่จุดนี้ ไม่ใช่เฉพาะเรียนรู้ศึกษาเส้นทางธรรมชาติเท่านั้น แต่ว่าจุดนี้จะสามารถเห็นนกเงือกได้ค่ะพี่เต้
อุ้ยเดี๋ยวนกเงือกเนี่ยนะ นี่ไม่นานนี้เพิ่งจะมีข่าวว่านกเงือกที่เกาะช้างเนี่ยถูกยิงอาการสาหัสและสุดท้ายก็ตายลงนะครับเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ จุดที่พวกเราและน้องๆยืนอยู่นี่แหละค่ะ เป็นจุดที่มีคนพบนกเงือกถูกยิง
วันที่สิบเก้า สิบเก้าที่ผ่านมาเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาวนะครับก็ประมาณสักสี่โมงครึ่งอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวนะครับว่าพบนกเงือกบาดเจ็บนะแต่เขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขารู้แต่ว่าเขาบาดมันบาดเจ็บเท่านั้นนะครับก็จริงๆนะเขาพบที่บริเวณประมาณแอ่งนู้นนะครับแล้วก็ไปอุ้มลงมามารอเจ้าหน้าที่นะครับหลังจากแจ้งแล้วอุ้มมารอเจ้าหน้าที่ไว้ตรงนี้เจ้าที่หลังได้รับการแจ้งนะครับก็ส่งเจ้าหน้าที่ของหน่วยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจของหน่วยสลักเพชรนะครับมาเข้าที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับมาดูพบว่านกเงือกเนี่ยถูกยิงนะครับแต่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ เจ้าหน้าที่ก็รีบนะครับนำส่งนะครับ สำนักงานอุทยานเพื่อประสานส่งต่อให้ สถานพยาบาลสัตว์เกาะช้างมีสถานพยาบาลสัตว์ที่เดียวนะครับ
ระหว่างที่หัวหน้าให้สัมภาษณ์ก็มีคนเห็นนกเงือกค่ะ
นะครับ
ไหนคะ
ดูก่อนดูก่อน นี่ใครอยากจะดูอ่ากล้องส่องเร็ว
ไหนอะคะหัวหน้า
แต่ของเราเนี่ยน้องเห็นต้นใหญ่ไหมครับเห็นเห็นเรือนยอดไม้ใหญ่ไหมที่ว่าแผ่กิ่งออกมานะครับต้นนั้นเลยแล้วอยู่ทางกิ่งขวาเขาบอกว่าอยู่ทางด้านกิ่งขวามือลองส่องดูซิ นั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาบินไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบินผ่านช่องเขา นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโผล่ช่องเขาแล้ว นะครับอันนี้คือนกกกนะลักษณะของเขาจะเป็นสีเหลืองนะ
เห็นเมื่อกี้วับรู้เลยว่านก
รู้เลยครับ เพราะว่านกกกเป็นนกสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลนกเงือกนะครับ ลักษณะของของปีกเขาหรืออะไรพวกนี้มันจะมีมีความพิเศษตรงที่ว่า สีเขาจะเด่นด้วยสีเหลืองนะครับเหลืองแซมขาวดำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ง่ายนะครับว่าจะเป็นนกกกหรือไม่นะครับ และยิ่งลักษณะปีกของเขาความใหญ่ของเขาเนี่ยถ้ากางออกมาเนี่ยเขาสามารถกางออกมาแล้วยาวที่สุดนะครับของปีกสองข้างเนี่ยสองร้อยสี่สิบเซน
โอ้โหโชคดีมากๆเลยนะพี่อุ๋ยเพราะนอกจากจะได้ความรู้แล้วเนี่ยยังได้เห็นของจริงด้วยถึงแม้ก็อาจจะระยะไกลไปสักนิดหนึ่งแต่เป็นประสบการณ์ที่น้องๆเนี่ยไม่เคยได้สัมผัสเลยนะ
ตอนแรกตอนที่ยังไม่ได้ส่องกล้องเห็นเป็นปากสีเหลืองๆค่ะไม่รู้ว่ามโนไปเองหรือเปล่าแต่ก็เห็นแต่ก็สักพักก็เห็นมันบินไปเห็นแค่ข้างเดียวค่ะ
หัวหน้าอดิเรกยังฝากบอกด้วยนะครับว่าถ้าไปเที่ยวในพื้นที่อุทยานแล้วเจอสัตว์ได้รับบาดเจ็บเนี่ยสามารถแจ้งสายด่วนอุทยานหนึ่งสามหกสามได้เลยและถ้าไม่จำเป็นเนี่ยอย่าไปเคลื่อนย้ายเขา
อย่างเกาะช้างเนี่ยก็จะมีนกกก
นกกกนกแก๊กแล้วก็นกเงือกกรามช้าง
นกเงือกกรามช้าง
ครับมีอยู่สามสายพันธุ์
สามสายพันธุ์
ไหนๆก็ไหนๆเดินเข้ามาในป่าใกล้พอสมควรให้เวลาน้องๆเขาพักผ่อนกันหน่อยดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปียกกล้องไม่เป็นไร เราเน้นอารมณ์
แคมป์นี้นอกจากจะมีเด็กต่างพื้นที่แล้วก็ยังมีเด็กจังหวัดตราดแต่ถ้าจะ local local จริงๆเลยเนี่ยก็ต้องเด็กบนเกาะช้างเลยนี่แหละครับคุยไปคุยมาหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยมาหรือทำกิจกรรมอะไรแบบนี้เลยครับ
อ่ะตอนนี้เราอยู่กับน้องพีมกับน้องมิวนะฮะเป็นคนจังหวัดตราดเนาะแต่ว่าเอ่อไม่ใช่เป็นคนเกาะช้างมามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมลูก
บ่อยค่ะ
บ่อยนี่มาปีละกี่ครั้ง
เอ่อ ประมาณ ห้าหกครั้งได้
โอ้ไม่ไม่ธรรมดา แล้วเคยมาที่อุทยานตรงนี้ของเกาะช้างไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยรู้ไหมเกาะช้างมีอย่างงี้ที่เห็นอยู่เนี่ย
ไม่รู้เลยค่ะ แคมป์ The Camp พามา
เหรอฮะพีมรู้ไหมว่าทั้งหมดนี้มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เกาะช้าง
มีอยู่แล้วครับ เกาะช้างเขาอุดมสมบูรณ์ครับ
เออใช่ได้ไหมเออแล้วที่เราเคยได้ยินมาเกี่ยวกับว่าเกาะช้างมีความอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยเคยนึกไหมว่ามันจะเป็นอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ก็จริงๆแล้วผมก็หวังไว้สูง
อืม
มากกว่านี้ครับ
เอามากมากหวังไว้มากกว่านี้ยังไงลูกยังไง
ก็แบบ เออมีเสือ
เป็นป่าแบบเหมือน
ป่าใหญ่
ป่าใหญ่แล้วก็มีสัตว์สัตว์ใหญ่อย่างเช่นเสืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอาละพักผ่อนกันพอสมควรถึงเวลาออกจากป่า ช่วงที่เราไปชาวบ้านบังเอิญว่าจัดเสวนาเรื่องนกเงือกโดยหยิบกรณีนกเงือกที่ถูกยิงมาพูดถึงพอดี
ปกติของสัตว์ปีกถ้าเราเรียนหนังสือมาใช่ไหมคะเขาจะมีการผลัดขน แล้วทีนี้นกตัวเมียเนี่ยพอเขาเข้าไปในโพรงเขาไม่ต้องบินไปไหนแล้วเขาจะผลัดหมดเลยแล้วตัวผู้ก็จะเป็นตัวที่หาอาหารอย่างเดียวเลย ครับ ในระหว่างนั้นแล้วเราคิดดูว่าแล้วพ่อถูกยิงตาย อะไรจะเกิดขึ้นรู้ไหมคะ ก็ตายทั้งแม่และลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา จะอนุรักษ์นกเงือกเราจะรักมันได้ยังไง อย่างแรกเลยง่ายๆเลยฉันไม่ได้สนใจอะไรเลยฉันก็อย่าไปยิงมัน
และจากการตายของนกเงือกดังกล่าวครับก็เลยทำให้ภาคประชาชนบนเกาะช้างเนี่ยตื่นตัวมากๆและนำมาสู่การพูดคุยเสวนาในวันนี้ครับ
ในวงเสวนานะคะก็เป็นน้องๆเยาวชนในพื้นที่นะคะสิ่งสำคัญเลยก็เพื่อให้เกิดความหวงแหนแล้วก็การตระหนักรู้ความสำคัญของนกเงือกในพื้นที่เกาะช้างนะคะโดยมีชมรมอนุรักษ์นกเงือกของเกาะช้างรวมกับมูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือกมหาวิทยาลัยมหิดลมาให้ความรู้ความเข้าใจ
ซึ่งเอาจริงนอกจากกฎหมายแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยการปลูกจิตสำนึกการสร้างความรักให้กับการอนุรักษ์ธรรมชาติกับสัตว์ป่าพันธุ์พืชเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะลงไปกับเด็กและเยาวชนเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการอนุรักษ์อย่างยั่งยืนครับ
แล้วนกเงือกมีประโยชน์อะไรในป่า เมื่อกี้อย่างที่บอกก็คือควบคุมประชากรสัตว์ขนาดเล็กและในผลไม้ที่เขากินเรานึกถึงดูว่าที่พี่บอกว่านกเงือกมีตัวขนาดใหญ่ ปากของเขาเนี่ยประมาณแปดสิบเซนปากที่กว้างออกไปเนี่ยเขาจะกินผลไม้ได้เมล็ดขนาดใหญ่และเวลานกเงือกเอาไปเนี่ยนกเงือกเลือกที่สุก และกักตุนไปในกระเพาะพักของเขาบางทีเนี่ยถ้าผลไม้ที่มีขนาดเล็กหน่อยได้เป็นร้อยลูก แล้วเขาบินเอาไปป้อนระหว่างทางที่เขาบินไปที่จะเอากลับไปให้ตัวเมียที่หลังเขาก็จะคายเมล็ดทิ้งด้วยถ้าเขากินถ้าตัวผู้กินไปเขาก็คายเมล็ดทิ้งไปในป่า พอเจอพื้นที่ที่เหมาะสมต้นนั้นก็จะโตเป็นต้นไม้ขึ้นมา
ที่อาจารย์สิริวัลบอกนะคะ ประโยชน์ของนกเงือกช่วยควบคุมประชากรสัตว์เล็กที่อยู่ในป่าและช่วยปลูกป่า
เราได้ลูกนกเงือกที่เขาใหญ่สี่ชนิดเนี่ย สามพัน กว่าตัว และเราให้ลองดูซิว่าไอ้นก สามพัน ตัวเนี่ยกินผลไม้วันละลูก และคายเมล็ดทิ้งเพื่อปลูกป่า หนึ่งวันได้ สามพัน เมล็ดถูกไหมคะ แล้วปีหนึ่งได้เท่าไหร่ เราก็คูณ สามร้อยหกสิบห้า วันเข้าไป พอมันได้ตัวเลขจำนวนหนึ่งแล้ว เราเอาให้ว่ามันไม่ต้องรอดหมดหรอก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มันรอด เราจะได้ต้นไม้ที่เกิดใหม่ในป่ากี่ต้น
วงเสวนาในครั้งนี้นอกจากชาวบ้านยังมีเยาวชนในพื้นที่มาร่วมฟัง จุดประสงค์ไม่ได้ต้องการให้น้องๆออกมาหาตัวคนทำผิด เพราะว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจและกรมอุทยาน แต่ว่าอยากให้ซึมซับปลูกฝังเยาวชน เกิดความรักและหวงแหนนกเงือกในพื้นที่บ้านเกิดของพวกเขา หรือในกรณีที่เยาวชนต่างพื้นที่อย่างน้องๆที่มาร่วมแคมป์ก็สามารถเป็นหูเป็นตา หรือบอกต่อเรื่องราวและความสำคัญของสัตว์ชนิดนี้ค่ะ
นกเงือกของเกาะช้างนี่เท่าที่ได้รับรายงานนะครับจากเจ้าที่ที่เดินสมาร์ทนะครับก็เป็นกลุ่มนกเงือกกลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับ ประมาณสักร้อยกว่าตัวได้ครับที่อุทยานธรรมก็คือเรื่องของการเข้าถึงมวลชนนะครับมีการประชาคมในหมู่บ้านนะครับสร้างความรักความหวงแหนนะครับกับสัตว์ป่านะครับให้ช่วยกันอนุรักษ์นะครับจริงๆแล้วเท่าที่สอบถามเจ้าที่มาก็ยังไม่มีคดีล่าสัตว์ประเภทนกมาเลยนะครับตั้งแต่ปีสองห้านะครับสองห้าสองห้ายังไม่มีคดีนี้เลยครับ
นกเงือกถูกยิงโฮจิมินห์รู้สึกยังไง
เสียใจค่ะ
ทำไมลูก
บางทีก็แอบดีใจหน่อยเพราะว่าเป็นนกเงือกที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ยังไงครับ
เพราะว่านกเงือกตัวนี้มัน อยากทำให้ทุกคนไม่ให้ยิงนกเงือกแล้วเพื่อนของมันก็จะปลอดภัยครับ
อืม
ได้รู้ว่า ว่าแบบนกเงือกชีวิตความเป็นมาจริงๆเขากินอะไรไม่เคยศึกษาเลยครับผมก็ได้รู้ว่าเขากินอะไรได้รู้ว่าที่อยู่ของเขาเขาอยู่ในโพรงเวลาอยู่เวลาตัวเมียอยู่ข้างในครับเขาก็ต้องปิดโพรงเวลาจะคลอดลูกก็ต้องผลัดขนออกให้หมดครับประมาณนี้ครับ
หลังจากที่เรียนรู้ความสำคัญของนกเงือกทีมนักวิจัยยังสาธิตติดรังเทียมนกเงือกต่อยอดในอนาคตในการอนุรักษ์นกเงือกในพื้นที่อีกด้วย
อันนี้คือตัวโพรงซึ่งเราจะขึ้นไปวางแล้วเราจะทิ้งไว้อย่างนั้นยาวๆเลยใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ค่ะเป็นคืออันนี้จะเห็นว่ามันไซส์เล็กใช่ไหมคืออันนี้เป็นโพรงเทียมของนกเงือกแต่ว่าอันนี้เป็นแบบจำลองค่ะโดยปกติเนี่ยถ้าขนาดจริงที่เราติดตั้งอะค่ะประมาณสูงประมาณเกือบเกือบเมตรแล้วก็กว้างกว้างยาวเงี้ยค่ะประมาณห้าสิบเซนนกมันถึงจะใช้ได้อันนี้คือเป็นเหมือนตัวอย่างให้ดู แล้วก็เวลาเราติดอย่างเงี้ยค่ะเรามักจะต้องเลือกวัสดุหรือว่าอะไรให้มันแข็งแรงเพราะว่าปกติติดในป่าค่ะเราจะทิ้งเอาไว้หลายปี ยิ่งยิ่งสมมุติวัสดุที่เราใช้มีอายุได้ยืนยาวเท่าไหร่ยิ่งดี
การติดตั้งโพรงเทียมเป็นหนึ่งในการช่วยอนุรักษ์และขยายพันธุ์ของนกเงือกการมีอยู่และทำให้คงอยู่นั้นง่ายมากกว่าการพยายามให้สิ่งที่หมดไปแล้วกลับมาพี่นักวิจัยยกตัวอย่างค่ะว่านกเงือกในพื้นที่เกาะกูดซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับเกาะช้างที่ในขณะนี้ไม่พบแล้วซึ่งการที่จะทำให้กลับมามีอีกนั้นค่อนข้างยากค่ะ
คุณผู้ชมครับเย็นย่ำตะวันตกฮะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของคืนแรกในการออก The Camp ทุกๆ ครั้งนะฮะว่าเราจะต้องมีแคมป์ไฟ
ถูกต้องค่ะหลังจากที่น้องๆกินอิ่มนะท้องตึงแล้วนะคะกิจกรรมในช่วงอาหารเย็นหลังช่วงหลังอาหารเย็นก็คือการทำแคมป์ไฟอย่างที่พี่เต้บอกค่ะ
ถูกต้อง
ตามที่บอกตอนต้นรายการนะครับว่าเกาะช้างเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองรองจากแค่ภูเก็ตคนส่วนใหญ่ที่มาเกาะช้างอาจจะแค่เที่ยวทะเลและไม่ทราบว่าเกาะช้างมีความสวยงามของธรรมชาติและมีความสมบูรณ์จนมีสัตว์ป่าคุ้มครองอย่างนกเงือกอาศัยอยู่เป็นหลักร้อยตัวกิจกรรมช่วงกลางวันก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าแม้กระทั่งคนจังหวัดตราดหรือคนเกาะช้างเองก็ยังไม่เคยทำกิจกรรมที่พวกเราพาพวกเขาไป และในแคมป์ไฟก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้หลักผู้ใหญ่บุคคลที่มีความสำคัญที่เรียกได้ว่าเป็น key man เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในพื้นที่ที่มาให้ความรู้เปิดโลกเกาะช้างให้กับน้องๆ
พูดถึงเรื่องของแก๊งปิดเกาะ อุ๋ยได้มีโอกาสมาช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะพี่โอเป็นยังไงคะอยากให้พี่โอเล่าให้น้องๆฟังว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะปิดเกาะแทนที่เลือกที่จะรับเงินจากการท่องเที่ยวเพราะในช่วงนั้นเนี่ยก็ยังมีมีการท่องเที่ยวอยู่ยังไม่ถึงกับขั้นปิดประเทศนะคะพี่โอคะ
จังหวัดตราดมีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นแหล่งรายได้หลัก สิ่งหนึ่งที่สำคัญโดยเฉพาะได้ได้เงินจากชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นพื้นที่การท่องเที่ยวของเราเนี่ยจึงมีโอกาสเสี่ยงสูงเพราะเราไม่ได้รับคนไทยเป็นหลักเรารับต่างชาติเป็นหลักเนี่ย แล้วพอวันหนึ่งที่เราคือคนตราดแล้วเราได้ยินเสียงคนตราดที่มีอาชีพอื่นถามเราว่า เอ๊ะถ้าเรายังรับนักท่องเที่ยวต่อไปเนี่ยไม่คิดถึงคนอื่นที่เป็นคนตราดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเกิดตรงนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างสมดุลระหว่าง นักธุรกิจที่มาทำธุรกิจท่องเที่ยว แล้วก็คนที่เป็นคนตราดที่ทำอาชีพเกษตรกรทำอาชีพอื่นๆทำยังไงเราถึงจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันได้แล้วโรคนี้มันก็ใหม่
ครับ
เราก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าถ้าติดขึ้นมาแล้ว ภาคท่องเที่ยวอ่ะ นอกจากตัวเองจะย่ำแย่แล้วเนี่ยคนอื่นในจังหวัดเขาก็ต้องย่ำแย่ด้วยเนาะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นความร่วมมือร่วมใจของชุมชน ในเกาะช้างชุมชนในจังหวัดตราดอีกหลายๆชุมชนนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการท่องเที่ยวทุกเกาะ ได้ทำหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
ครับ
ขอปิดจังหวัดตัวเองทั้งๆที่ไม่มีผู้ติดเชื้อ
ณตอนนั้นคือต้องเข้าใจก่อนว่ายังไม่ได้มีการประกาศล็อกดาวน์จากภาครัฐมา
ไม่ได้ล็อกดาวน์ประเทศด้วย
ฉันล็อกฉันเองได้
ล็อกเองเลย
ทางท่องเที่ยวเองก็เห็นด้วยอย่างใช่อย่างพี่ป๋อนะฮะซึ่งเป็นเลขาธิการ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดเนี่ยบอกโอเคปิดกับเขาด้วยเหมือนกัน
ถ้ามาว่าพี่ป๋อบอกว่าแล้วผลจากการปิดเนี่ยก็เป็นผลพวงที่ดีหลังจากมีการเปิดเปิดเปิดล็อกดาวน์คลายล็อกแล้วด้วยยังไงคะพี่ป๋อ
เล่าสู่กันฟังนิดนึงพี่
สามสี่เดือนที่เราปิด ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงครับมันเกิด ปะการังก็ฟื้นตัวนะครับปลาก็มีเยอะขึ้น โดยเฉพาะ ปลาโลมา ปลาโลมาเนี่ยจะเห็นได้ง่ายๆนะครับบางทีเนี่ยชาวประมงไปตกปลาเนี่ย เสร็จแล้วปลาโลมาก็มาเล่นข้างเรือให้เห็น
อ๋อดีฮะ
เนี่ยที่เกาะช้างเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
นะครับฉลามวาฬครับฉลามวาฬที่เกาะช้างที่จังหวัดตราดนี่มีเข้ามาเป็นครั้งคราวครับผม
นอกจากผู้ประกอบการส่วนสำคัญที่สุดก็คือคนในชุมชนเกาะช้างที่ให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นเรี่ยวแรงเป็นกลไกสำคัญในการที่ทำให้เกาะช้างเนี่ยเป็นพื้นที่สีขาวนะคะมีการตั้งด่านตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำงานกันอย่างแบบไม่หยุดเลยพี่เต้แล้วก็สลับเวรกันเป็นอาสาสมัครไม่ได้ค่าตัวไม่ได้เงินค่าจ้างแต่อย่างใดเลย
พี่แจ้ผมถามหน่อยตอนนั้นที่ปิดเนี่ย เห็นด้วยกันแบบฉันทามติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมต้องต้องมีคนค้านบ้างนะ
เราทำแบบสอบถาม
ครับ
ครับส่งไปให้ผู้ประกอบการ แล้วก็ชาวบ้าน ภายในวันเดียวเราได้รับเสียงตอบรับมาแปดร้อย แปดร้อยชุดว่าเห็นด้วย ในการให้ปิดตำบลนะครับ จากนั้นเราก็เตรียมการอีกวันหนึ่งในวันที่สองวันที่สามเช้าเราก็ปิดเลย
ถามพี่พรชัยเลยดีกว่าค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวทีเดียวสำหรับโควิด สิบเก้า แต่ว่าเห็นพี่ๆเนี่ยก็ยังยิ้มได้แล้วก็ใจสู้กันอยู่ค่ะตอนนี้เรามีแผนหลังจากนี้แล้วเราจะพัฒนาเกาะช้างหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่พรชัยคะ
ผมขอมองอีกมุมหนึ่งนะครับพอดีว่า จากที่เราปิด ไปเนี่ยทำให้สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยดีขึ้นอากาศดีขึ้น แล้วก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ ฝนแรงมากนะครับ คนเกาะช้างเนี่ยอาบน้ำกร่อยกันหกเดือน พอดีว่าโชคดีว่าปิดเกาะก็เลยสามเดือนให้หลังเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเนี่ยมีแต่พวกเราอาบน้ำกร่อยแขกไม่ต้องอาบน้ำกร่อย
พี่คุณวชัยผมถามได้ไหมว่าแต่ละปีก่อนโควิดนะเกาะช้างนี่รายได้ท่องเที่ยวประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
สองหมื่นล้าน
สองหมื่น
สองหมื่นล้าน
มีนักท่องเที่ยวสองล้านคนสองล้านหนึ่งแสนคนปี
ล้าน
นนักท่องเที่ยวสองล้านคนรายได้สองหมื่นล้านแล้วพี่ไม่มีน้ำจืดให้เขาอาบเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ที่แล้ว เกาะช้างเนี่ยฝนแปดแดดสี่
อืม ครับ
ฝนตกแปดเดือนแดดสี่เดือนนะครับ
ครับ
ถ้าเรามีที่กักเก็บน้ำพอเพียง น้ำเราจะเหลือเฟือมาก
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของฝนที่ตกไปเนี่ยไหลทิ้งลงทะเลไม่มีที่กักเก็บ
อ๋อ
ครับของเราเองเราก็ต้องพยายามทำที่กักเก็บน้ำของตัวเองแต่ พอ มันลำบากจริงๆก็คือฝนหยุดหยุดตกไปหกเดือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะไปเอาแหล่งน้ำจากไหนแล้ว
เจบัตเนี่ยก็เป็นหนึ่งเป็นคนเริ่มต้นที่จะนำพัฒนาการท่องเที่ยวของเกาะช้างด้วยแล้วก็นำเรือหลวงช้างมามาจมในพื้นที่ด้วย
ครับ ก็คือเอาเรือที่ปลดระวางแล้วใช่ไหมท่านนะฮะเอามาแล้วก็มาเนี่ยให้มันอยู่ในในชื่อเรือช้างแล้วเอามาอยู่ตรงเนี้ยเกาะช้างจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
เป็นปะการังเทียมให้กับมีเป็นอาที่อยู่ของสัตว์เล็กสัตว์น้อยแล้วก็
อ่า ครับ
ทะเลด้วยยังไงคะ
นะเล่าสู่กันฟังนี่ครับ
มีเรือที่ปลดจาก ประจำการนะครับ
ครับ
มีอยู่หลายลำก็ทางภาคใต้เขาก็ จองเอาไป ที่เอาไปทำบ้านปลาเหมือนกัน นั้นเรือช้างเนี่ยชื่อเนี่ยชื่อของเรือยกพลขึ้นบกเนี่ย จะเป็นชื่อ เกาะช้างบ้านเรา
ครับ
ก็เลยอยากว่าขอแบ่งมาเป็นบ้านปลาที่ทะเลตราดบ้านเราได้ไหม
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทางกองทัพเรือก็ใจดีครับก็ แบ่งมาให้เราหนึ่งลำ
ครับ
พี่ภูเขาเป็น เขาเรียกว่า ประธานชมรมแล่นใบตราดใช่ไหมพี่ภูเขาคะแล้วก็เห็นเห็นคุยกันนอกรอบก็คือมีโครงการที่จะพัฒนาก็คือนำเรื่องของการแล่นใบเนี่ยขยับขยายเข้ามาพื้นที่เกาะช้างเกาะหมากเกาะกูดในพื้นที่ของจังหวัดตราด
ใช่ครับใช่ครับ
เล่าให้ฟัง
ครับคือเอ่ออันนี้เรามองว่าบริบทของเล่นใบ ตามแนวคิดของพวกเรานะครับที่ที่ตราดเนี่ยมันคือ
ค่ะ
หนึ่งก็คือวิชาชีวิต
ค่ะ
สามารถที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถเป็นวิชาเรียนได้
ครับ
นะครับ
ทั้งหกท่านนะฮะรวมถึงพี่โทมัสที่เราได้ไปเจอกันนะฮะตอนที่ทำโครงการอนุรักษ์นกเงือกนะฮะเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยทั้งเจ็ดท่านเนี่ยคือตัวอย่างของบุคลากรที่เรียกว่าเป็นคนตัวเล็กๆแต่ต้องการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้เกาะช้างเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้
ค่ะ
ถ้าพูดมาถึงเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าในตอนต่อๆไปของรายการ The Camp และโปรเจกต์อื่นๆของทาง ดี เอ็กซ์ ซี เนี่ยมีลูกพี่เราได้มาคุยไว้เบื้องต้นแล้ว ว่ามีร่วมมือกันต่อแน่นอนนะฮะอ้าว
มีหลายโครงการเลย
ฟังจากปากเจ้าตัวดีกว่านะครับผู้อำนวยการ ดี เอ็กซ์ ซี นะครับพี่อ้นสุรชัยปานน้อยครับพี่อ้นครับ
ค่ะ
อย่างแรกต้องขอบพระคุณนะครับ ทั้ง ผมอยากจะเรียกง่ายๆภาษานักสื่อสารนะเจ็ดสมุไรที่ ปกปักรักษาแล้วก็ผลักดันให้เกาะเนี่ย ได้อยู่อย่างยั่งยืน ท่ามกลางความเจริญอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยมันมาพร้อมเม็ดเงิน แต่ว่าเราเห็นตัวอย่างหลายๆเกาะหลายๆพื้นที่นะครับที่ การท่องเที่ยวเป็นความสำเร็จเป็นความร่ำรวยทางตัวเลขเท่านั้นสักพักเดียวนำมาซึ่งขยะนำมาซึ่งหายนะทางทางนิเวศวิทยาอย่างมากนะครับก็ ในนามของของคนที่ทำรายการ ครับของ ALTV ของรายการ The Camp เนี่ยเรารู้สึกปิติยินดีมากเลยที่มาเห็นพลังของเจ็ดท่านที่จะทำให้เกาะแห่งนี้มันมีความยั่งยืน ทำให้เรามองไปข้างหน้าในระยะยั่งยืนสิบปีขึ้นไปว่าเกาะจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้โจทย์ของเกาะเช่นน้ำไม่พอ ก็ได้แลกเปลี่ยนกันเมื่อตอนค่ำก็ท่านก็บอกว่าน้ำไม่พอเนี่ยจริงๆน้ำฝนปริมาณน้ำมีแต่แหล่งที่จะเป็นเซอร์วัวเป็นแหล่งเก็บกักน้ำเนี่ย รัฐบาลควรจะลงทุนนะครับ เพื่อเราจะได้มีต้นทุนน้ำจืดบนเกาะเนี่ย โดยไม่ต้องนำน้ำจากฝั่งมาอันนี้ก็เป็นความคิดใหม่ๆนะครับโครงการก็ได้นำอาจารย์เสรีสุภราทิตมาเยี่ยมเยือนและท่านก็ได้วิเคราะห์ได้มองเห็นว่าการประปาบนเกาะเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่ทำน้ำ เค็มให้เป็นน้ำจืดนะครับผมผมค้นพบว่าอนาคตของเกาะช้าง ไม่น่าห่วงมากนักนะครับไม่น่าห่วงมากนักเราเนี่ยถ้าทำสื่อเนี่ยเราก็สนุกกับโปรแกรมของเรานะได้พาเด็กๆลูกหลานซึ่งเราคิดละก็มีเด็กตราดเด็กเกาะช้างเด็กจากส่วนกลางมาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาร่วมเรียนรู้จากลุงป้าน้าอาพี่ๆเหล่านี้ซึ่งเป็นเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับการส่งมอบมรดก ทางวัฒนธรรมทางแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยให้กับเด็กรุ่นต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะทั้งหกท่านนะฮะแล้วก็พี่อ้นด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นอกจากทั้งหกคนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญ ก็คือพี่โทมัส เขยแห่งเกาะช้าง ที่ขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องของนกเงือก
คนในชุมชนเนี่ยมีความเชื่อซะด้วยซ้ำนะครับว่านกเงือกเนี่ยเขาไม่เอาเข้าบ้านนะครับเรื่องเอามากินเอามานั่นเนี่ยผมว่าคนในชุมชนเองไม่มีนะครับและทีนี้พอเหตุมันเกิดแล้วนะครับคนในชุมชนเนี่ยก็มีคำถามในใจว่าใครแล้วทำทำไมนะครับแล้วเสร็จแล้วพอจุดประกายนะครับของของการอนุรักษ์นกเงือกจากเหตุการณ์นี้เนี่ยผมว่าคนในชุมชนให้ความสำคัญนะครับแล้วก็รอลุ้นอยู่ฮะว่าต่อไปนี้จะขับเคลื่อนกันยังไงในภาคของประชาชนของคนในพื้นที่ครับ
ต้นแบบของการอยู่อย่างยั่งยืนทั้งภาคธุรกิจและคนในชุมชน มีส่วนร่วมช่วยกันพัฒนาให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะคะ ซึ่งทั้ง เจ็ด คีย์แมนจะยังคงอยู่กับพวกเรา และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังให้ความรู้ในเรื่องของเกาะช้างทุกแง่ทุกมุมกับน้องๆด้วย ติดตาม The Camp ค่ายหรรษาในแคมป์เกาะช้าง ตะลุยเล่นเรียนรู้เพื่ออยู่อย่างยั่งยืน ส่วนวันนี้ อุ๋ย พี่เต้ น้องๆ รวมถึงทีมงาน The Camp ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
รู้จักทะเลจรไหมรองเท้าทะเลจร
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรที่ไปเจอในทะเลแล้วคิดว่า เฮ้ย มันอยู่นี่ได้ไงเนี่ย งงสุดเลยอ่ะ
งงสุด
อืม มีไหม
อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป มือกุมมือจับมือไว้ด้วยกันถ้าเธอนั้นล้มลงไปยังมีมือฉันช่วยดึงเธออยู่ หนึ่งไปเป็นสองสิบไปเป็นร้อยนี่คือสหายค่ายเรียนรู้พวกเราคือกองทัพหัวใจไฟดี บุกตะลุยไปจะผจญภัยอาจจะมือพองอาจจะตาลายขอให้เราลุยต่อไป อาจจะกลัวกลัวอาจจะลังเลอาจจะเดินเซอาจจะเดินไวเรา จะก้าวต่อไป